วันนี้ฤกษ์ดี เปิดสามคู่คนดังพร้อมใจลั่นระฆังวิวาห์อย่างชื่นมื่น ถือฤกษ์ดีวันนี้ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วงการบันเทิงมีเรื่องน่ายินดีอย่างมาก เมื่อเหล่าคนดังพร้อมใจเข้าประตูวิวาห์กันรวดเดียวถึง สาม คู่ เริ่มกันที่คู่แรก หนุ่มปรามปวีมือคีย์บอร์ดวงมีนกับเนยภัสกร โดยทั้งคู่นั้นแต่งงานกันที่โรงแรมคาเพล่ากรุงเทพ ท่ามกลางการแสดงความยินดีของครอบครัวและเพื่อนๆมากมาย มาต่อกันที่คู่ที่สอง นักแสดงคนสวยอย่างฝ้ายนิชนันควงแฟนหนุ่มนอกวงการอย่างคุณวยุทธลั่นระฆังวิวาห์ในช่วงเช้า สวมแหวนเป็นที่เรียบร้อยณ Four Seasons Hotel Bangkok มีทั้งเพื่อนสนิทเพื่อนในวงการบันเทิงและคนในครอบครัวร่วมงานอย่างอบอุ่น และคู่ที่สามอย่างคู่ของนักแสดงสาวสวยแห่งช่องเจ็ด ตาลกัญญารัตนเพชร กับแฟนหนุ่มนอกวงการอย่างภพเจนวิริยะโสภาค โดยทั้งคู่คบหาดูใจกันมาหนึ่งปี ก่อนที่ฝ่ายชายจะทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน โดยงานแต่งในครั้งนี้ถูกจัดขึ้นที่โรงแรมเพนนินซูล่ากรุงเทพ ทางเราขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวทั้งสามคู่ด้วยนะคะ